สวัสดีครับ วันนี้เอพามาพบกับเจ้าตัว Land Rover Evoque คันนี้นะฮะ บอกก่อนเลยว่าสายลุยไม่ควรพลาดนะจ๊ะคันนี้นะฮะ มาดูด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ ไฟหน้าของเขานะโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็ Daytime เป็น แอล อี ดี นะฮะ ไฟตัดหมอกอยู่ทางด้านล่างตรงนี้นะฮะ มาดูในส่วนของล้อกันดีกว่านะฮะสำหรับล้อของเขานะครับ คันนี้ให้มาอยู่ที่ขนาด สิบเก้า นิ้วนะฮะ กระจกข้างนะครับ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะ blind spot มาให้ด้วยนะ เวลาในขณะที่เราเปลี่ยนเลนนะครับ เขาก็จะเด้งเตือนเลยนะ ถ้ามีรถสวนกันนะครับ มาต่อกันที่ด้านหลังกันดีกว่านะ อันนี้ก็ตามสไตล์นะครับ ฉบับของ Evoque กันเลยนะคะ ตัวนี้สัญลักษณ์ Evoque นะครับ แล้วก็อ่า Land Rover ตรงนี้อ่าไฟท้ายนะครับ เป็นแบบ แอล อี ดี นะฮะ อันนี้นะฮะสำหรับคันนี้ฝาท้ายเป็นแบบไฟฟ้าแล้วนะครับ อ่า ก็ค่อนข้างที่จะกว้างขวางเลยนะ ห้องสัมภาระเนี่ยก็ใส่กระเป๋าใบใหญ่ได้เลยนะครับสำหรับคันนี้ยังมีล้ออะไหล่มาให้ด้วยนะ โอเค เดี๋ยวไปดูภายในกันดีกว่า ภายในก็ค่อนข้างที่จะกว้างขวางนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับแอร์หลังนะ ภายในนะครับก็สะอาดสะอ้านนะครับ เบาะหนังนะครับ สี two-tone นะฮะ แบบนี้เลยสำหรับคันนี้นะครับพวงมาลัย multifunction นะ แล้วก็มีฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Paddle Shift Cruise Control หรือว่าระบบจำกัดความเร็วนะฮะสำหรับคันนี้นะฮะ เดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดูนะ ระบบเกียร์นะครับ ก็จะเป็นแบบเกียร์แบบหมุนสไตล์เอ่อ Land Rover นะฮะ พร้อมกับกล้องถอยด้วยนะ อ่า แล้วก็มีเซ็นเซอร์มาให้รอบคันด้วยนะครับ แอร์แยกอิสระระหว่างผู้นั่งแล้วก็ผู้ขับขี่ มีปุ่มปรับโหมดนะครับ เรียกว่าเหมาะกับทุกสภาพถนนเลยนะครับ เครื่องเสียง Meridian ด้วย กระจกนะครับ บานใหญ่ๆเลย เป็นแบบ Panoramic Glass Roof นะ สำหรับคันนี้นะครับ เบาะไฟฟ้านะครับ คู่หน้านะ แล้วก็ให้ Memory นะครับ มาถึง สาม ตำแหน่งเลยนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ Evoque นะครับ เป็นปี สองพันสิบสอง นะ จดทะเบียน สองพันสิบสาม ไมล์ของเขาวิ่งมาเพียง หนึ่งแสนสามหมื่นสองพัน กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับ เดือนนี้นะครับ เป็นเดือนสิงหาคมนะ เป็นเดือนของวันแม่นะครับ เรามีโปรโมชั่นพิเศษนะครับ จองวันนี้รับส่วนลดทันที หนึ่งแสน บาทนะครับ จากราคาปกติอยู่ที่ เก้าแสนหกหมื่นแปดพัน บาทนะครับ วันนี้เหลือเพียง แปดแสนหกหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น ถ้าใครสนใจนะครับ โทรเข้ามาสอบถามนะครับ ได้เลยที่โชว์รูม Big Apple Car ของเรานะครับ สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ